ค่ะตอนนี้ทาง นักศึกษาเศรษฐศาสตร์นะคะกำลัง ร่วมเล่นกีฬานะคะกับน้องๆภายในชุมชนบ้านพองหนีบนะคะซึ่งตอนนี้ กำลังทยอยกันมานะคะเพื่อที่จะเข้ามาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มีน้องๆตัวเล็กๆมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคะ ค่ะ แกล้งเราอีกแล้ว ค่ะตอนนี้กำลังเป็นการแข่งขันระหว่างทีมราชภัฏเลย และทีมวัยรุ่นบ้านพองหนีบโดยมีเด็กน้อยบ้านพองหนีบนี่หล่อที่สุดสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อน
ครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปั้นครับ
ชื่อเปิ้ลเหรอครับชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
พบค่ะ
เลยคะกี่ขวบกี่ขวบ กี่ขวบคะ อยู่โรงเรียนอะไรกันคะ
พองหนีบค่ะ
พองหนีบทุกคนเลยเปล่า
ทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนเลยเหรอคะแล้วนี่ทำไมนมโตคะโอ้ยโทษลูกโทษ
ว่าอลูกโป่งใส่แค่
เออค่ะแล้วคนนี้ล่ะคะ ว้ายไปแอบทำไมล่ะคะ โอ้นี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรลูก ฮะ รถโอ้ทีมงาน รถไถ สาวเสื้อแดงชื่ออะไรคะ
จอยชื่อเป็น
เขินไปแล้ว
สาวเสื้อแดง สีแดง
เออเอาลืมถามตัวเองเลยสาวเสื้อแดงชื่ออะไร
ชื่อเป็น
ชื่อแป้นอ้าวเราชื่อแป้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาชื่
ชื่อผีตะโขน
เขาชื่อผีตะโขนเขาชื่อจิ๊บย่า
นะผีตะโขนนะชื่อจิ๊บ
ชื่อจิ๊บคนหน้าตาดีต้องชื่อจิ๊บเท่านั้นตบไปแล้ว
ไปก็บินมา แม่งูเอ๋ย กินน้ำกินหัวหรือกินหาง กินหัวหรือกินหางกินหาง
กินหางตลอด
ให้เขามากินเราเหรอ
เราอะต้องกินเขา เฮ้ยแถวนั้นอะ อย่าให้ขาดสิลูก
ปรัตตังสเสนังสัพพันโตนาวิสังปริตานุภาวังสทาทาคาตุติปรัตวานเมตังสเมตาภาหันตังวิจิตจิตาปริตังปนันตุสัพเพธรรมเมขอให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปหาปายังคำคอยมาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปเว้านำนำนำมายิงนำมาใส่ขอให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นน้ำผีก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปเล่นทีวีและ
ได้ดูทั่วถึง
จุ๋ม โอ้ยยืนนำกองไฟพวกเลย
เอาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแน่ๆแล้วนะ
ให้
ไป
เสียงไม้ไม่ดัง ไม้ไม่ดังไม้อีกตัวอยู่ไหมคะ ไม้ไม่ดัง
ฟังพี่นะ
ฟังนะตั้งใจฟังพี่พีมเอาดังๆนั่ง
ออกมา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  ใครนั่งเมื่อกี้ออกมาออกมา
แล้วเสื้อเขียวไม่ต้องบอกเพื่อนปิด ออกมาเร็วๆ
ออกมาออกมา
เรามีรางวัล เร็วๆออกมาออกมา
อันเดิ
น้องเสื้อเขียว
ระวังกองไฟนะลูก
ให้ยุงขับกองไฟเลย
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ครับ
ยืน
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
ฉันเป็นนกแต่ฉันมีหู หากฉันเป็นหนูแต่ฉันมีปีกฉันมีพลังซุปเปอร์โซนิก
ไว้ใช้โลกหลีกให้เขาไม่
เห็น
ฉันเป็นค้างคาวโอ้โหโอ้โห
ฉันเป็นค้างคาว
โอ้โหโอ้โห
ค่ะจำได้ไหมคะ
อ่ะอีกรอบไหมอีกรอบไหม
พี่จะให้ท่าทีละท่านะคะ
จำไม่ได้ไม่ได้ต้องจำได้ นะต้องทำได้สิครับ เร็ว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  เร็ว
เต้นพร้อมกันเลยดีกว่า
จะทำ
เต้นพร้อมกันนะคะ
พร้อมคะ เดี๋ยวก่อนพร้อมหรือยังคะ พี่ๆพร้อมเราไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
น้องๆพร้อมเราไป